กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการอบรมของหลักสูตร ผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง หรือนพมรุ่นที่ 16 ที่เป็นความร่วมมือกันของกองบัญชาการกองทัพไทย และมูลนิธิคลังสมองวปอ เพื่อสังคมค่ะ ล่าสุดนะคะได้มีโอกาสรับฟังการบรรยายพิเศษจากดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาในหัวข้อเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมกับมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคม ได้จัดพิธีเปิดหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง หรือนพมรุ่นที่ 16 อย่างเป็นทางการ โดยมีพลโทมนัสแถบทองเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร ซึ่งได้รับเกียรติจากพลเอกนรินทร์แทบประสิทธิ์ ประธานมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคมกล่าวต้อนรับ และเปิดหลักสูตรอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากดร.สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนากล่าวบรรยาย ถึงศาสตร์พระราชาตอนหนึ่ง นั่นคือการใช้หลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนา โดยผู้นำก่อนจะทำอะไรนั้นต้องมีความเข้าใจทุกเรื่อง เข้าใจซึ่งกันและกัน ส่วนการเข้าถึงก็เช่นเดียวกัน เมื่อรู้ปัญหาแล้วเข้าใจแล้วจะต้องทำอย่างไร ให้เขาอยากเข้าถึงเราด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นการสื่อสารทั้งทางไปและทางกลับ ถ้าสามารถทำได้ทั้งสองประการได้สำเร็จ เรื่องการพัฒนาจะลงเอยได้ดีอย่างไร เพราะเมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจกัน ส่วนการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นั่นคือการเดินทางสายกลาง ประกอบไปด้วย3ห่วง นั่นคือพอประมาณ มีความสมดุล และมีภูมิคุ้มกันในตัว นอกจากนี้ยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขความรู้และคุณธรรมด้วย ดังนั้นมนุษย์จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีคิดเมื่อนำไปสู่ความมั่นคงของชีวิตและการพัฒนาที่ยั่งยืน นั่นคือการพัฒนาที่มีความสมดุลกัน ระหว่างเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้อง back to basic small is beautiful green technology slow life simplicity สมดุล มั่นคง และยั่งยืน การพัฒนาผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงจำเป็นต้องลงมือปฏิบัติ เพื่อที่จะได้นำความรู้และทักษะจากการอบรมไปประยุกต์ใช้ให้เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างคณาจารย์ นักศึกษาและชุมชน โดยจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไปอย่างยั่งยืน สำหรับหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง หรือนพม.รุ่นที่ 16 ประกอบไปด้วยข้าราชการ ทหาร พลเรือน และภาคเอกชนรวมทั้งสิ้น 89 คน โดยมีระยะเวลาการอบรมทั้งสิ้น 2 เดือน เป้าวัตถุประสงค์คือเพื่อความมั่นคง เสริมทักษะในด้านการเป็นผู้นำพอเพียง ภายใต้หลักคุณธรรมและจริยธรรม ในสภาวะการความมั่นคงยุคใหม่ และการพัฒนาประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป สานต่อพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อให้สังคมและประเทศชาติมีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความมั่นคงยั่งยืนสืบไปค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ